สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ นี่คือ Motor Intrend ครับ วันนี้เรา cross กับทาง ThaiHonda อีกแล้วนะครับ และวันนี้ครับต้องบอกว่าเรามาในประเด็นที่หลายคนกำลังถกเถียงกันครับว่าเจ้า Forza 350 และ ADV 350 ที่สร้างบนโครงสร้างเฟรมแบบ Underbone แบบเดียวกัน มันเหมือนกัน หรือมันต่างกันอย่างไร วันนี้จะมีคำตอบให้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเองจะถูกวัดออกมาเป็นค่าตัวเลขซะด้วย หลักๆครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือทั้ง 2 ตัวสร้างอยู่บนเฟรมแบบ Underbone เดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันหลังจากที่ผมได้ขับขี่ต้องบอกก่อนว่าทางนี้เทพบุตรสายทางเรียบ ส่วนทางนี้เรียบทุกถนนไม่มีถนนไหนไม่เรียบและคล่องตัวสูงมาก ส่วนด้านนี้slalom แบบไม่ซิกแซกหรือว่า angle ของโค้งไม่จัดจ้านมาก ถือว่าทำได้ดี ส่วนด้านนี้โยกไปเลยครับ ต้องบอกเลยว่านี่คือสาย adventure ที่แท้ true ในพิกัด 329.6 cc หรือ ADV 350 นั่นเอง คือต้องบอกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่ทั้ง Forza 350 และ ADV 350 มีเหมือนกัน นั่นคือเครื่องยนต์ที่เป็นพิกัด 329.6 cc พลังลูก 77 ESP Plus หรือว่า Enhanced Smart Power หลักๆครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน และที่มีเหมือนกันกับ ESP Plus นั่นคือ Oil Piston Jet นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวต้องใช้คำว่าอะไรดี Plow Balancer นะครับ กระเดื่องวาล์ว Roller Cam แบบใหม่ และที่สำคัญมันนิ่งมาก ๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นกับคำว่า ESP Plus อย่าง Oil Piston Jet หรือว่าการฉีดน้ำมันเครื่องไปที่ใต้ลูกสูบ นั่นคือเรื่องของลดแรงเสียดทานนะครับ ลดการเกิดรอยในกระบอกสูบนะครับทำให้การหล่อลื่นดีขึ้น และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยลดอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ด้วย 4 อย่างนี้ครับทำให้ลื่นขึ้นเร็วขึ้นและ smooth ขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ESP Plus นะฮะของทั้ง 2 คันที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับที่เหมือนกันไปอีกนะครับก็คือ 1 มี 2 ล้อเหมือนกันนับไหมนะครับไม่นับนะ มีโช้คคู่หน้าเหมือนกันแต่ต่างกันที่ประเภทนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายโช้คคู่หลังเป็นโช้คคู่เหมือนกันนะครับ และที่เหมือนกันไปกว่านั้น นั่นคือเรื่องของช่องเก็บของและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Forza มีช่องเก็บของใต้เบาะ 48 ลิตรนะฮะผมย้ำนะครับว่าตรงนี้เนี่ยด้วยความที่เฟรมเนี่ยมันเหมือนกัน มันทำให้การออกแบบในส่วนของ Cradle ตรงนี้เอง หรือว่าช่องเก็บของ U-Box เนี่ยที่หลายคนเรียกกัน ตรงนี้คือ 48 ลิตร ในส่วนของ Forza แบบเดียวกับทาง ADV 350 ครับ ใหญ่อลังการเหมือนกันเลย คือต้องบอกว่าหลายคนที่ใช้ในส่วนของรถที่เป็น Big Scooter เนาะผมเชื่อว่าหลายคนเองเนี่ยก็ไม่อยากจะสะพายของแล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือช่องเก็บของที่เห็นอยู่ด้านล่างเนี้ยผมถามนิดนึงครับ จะใส่อะไรลงไปให้มันได้เต็มอ่ะถ้าคุณออกทริปในกรณีที่คุณต้องมีเต็นท์โอเค มันใส่ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นเต็นท์ใหญ่ เต็นท์5คน 6 คนไซส์นั้นเนาะแต่เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดที่คุณมีอยู่ตรงนี้เนี่ยใส่ไปแต่เพราะไม่มีทางเต็ม รวมถึงใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบเต็มๆนะครับ นี่คือที่เห็นอยู่ตรงนี้ ถัดไปที่เหมือนกันอีกก็คือเรื่องของระบบส่องสว่างครับ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาขายในศตวรรษนี้นะครับ คุณต้องเป็น LED แล้วนะครับ ถ้าไม่ LED คือ out นะครับ การที่มันเป็น LED ถามว่าดีอย่างไรหนึ่งระบบไฟในรถเสถียรขึ้นนะครับ เรียกว่าในส่วนของการกินแอมป์ทั้งหลายแหล่ทั้งหมดมันจะนิ่งมาก และอายุการใช้งานยาวนานมาก ๆ ซึ่งในส่วนของ Forza 350 ก็ดี หรือ ADV 350 ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นระบบส่องสว่างด้วยไฟ LED ทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้ทางซ้ายและขวานี่นะครับ นี่คือความชัดเจนที่เหมือนกันนะ ถัดไปครับที่เหมือนกันอีกคือเรื่องของชิวหน้าที่มีเหมือนกันนะครับชิวหน้าที่มีเหมือนกันของ Forza นะครับผมย้ำนะ Forza หนุ่มสำอางคนนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่หนุ่มสายลุยแน่นอนครับ เราไม่ต้องการระบบอะไรที่มันยุ่งยากมากมาย manual นะครับถ้าหากว่าเป็นชิวหน้าของ ADV 350 จะเป็นปรับมือ 4 ระดับด้วยกันเดี๋ยวกล้องดูนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็นระดับที่สูงที่สุดที่ปรับได้นะครับลองลงมาดึงมาปุ๊บอันนี้2นะครับลองลงมา 3นะครับลองลงมาเตี้ยที่สุดคือ 4 4 นี่คือแทบจะแนบตรงนี้ไปเลยนะครับ ถามว่าชิวหน้าที่ยกปรับแบบนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรหนึ่งคือมันไม่พังง่ายๆครับ อันนู้นก็ไม่ได้ว่าพังง่ายนะ แต่อันนี้เวลาที่คุณต้องเดินทาง ความที่มันเป็น manual มากๆ มันไม่เกเรเกตุงกับคุณอย่างแน่นอน ต้องบอกงี้นะครับ ถัดไปอีกครับในเรื่องของความเหมือนที่แตกต่าง ผมขออนุญาตไปเรื่องของช่วงล่างแล้วกัน เพราะว่าช่วงล่างถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะครับที่หลายคนเองเนี่ยก็มีความพูดถึงว่าเฮ้ยในส่วนของช่วงล่างโช้คหน้าโช้คหลังเองเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกครับ ความนุ่มนวลที่มันเกิดขึ้น คันนี้จะออกแนวนุ่มนวลแต่คันนี้ออกแนวนุ่มหนึบจะต่างกันนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของโช้คชุดหน้า ของทางด้าน Forza 350 ถ้าหากว่าเราไล่เอามือจับไปเนี่ยปุ๊บมันอยู่แค่นี้เองนะครับผมถึงหัวโช้คแล้วเรียบร้อยนะครับระยะ Travel Choke ก็มีอยู่พอสมควรสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เป็น City Bike นะครับหรือว่าสกูตเตอร์ในเมืองเป็นหลักอะเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นในส่วนของ ADV 350 สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับครับว่าชุดที่ให้ข้างหน้ามาเนี่ยของ Showa นะครับขนาดโช้ค 37 มิลลิเมตรระยะ Travel Choke คู่หน้าคือ 12.5 เซน 12.5 เซนนี่คือยุบได้เต็มข้อเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการต้องลุยอะไรก็ตามแต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันทำให้การขับขี่และการซับบนถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวลอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ มันจะหนึบๆอ่ะมันจะแน่นๆอ่ะต้องบอกงี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คหลังครับ อย่างที่เห็นไปก็คือในส่วนของตัว Showa sub tank ด้านนู้นเนี่ยถ้าหากว่าเราสังเกตเอง ระยะ travel ของโช้คหลังจะอยู่ที่ 130มิลลิเมตรหรือว่า 13 เซน เพราะฉะนั้นครับในแง่ของความเป็น adventure ไม่ต้องสืบนะฮะ เพราะฉะนั้นระยะ travel แบบนี้ รวมไปถึงถ้าคุณจะ adventure บนถนนในกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นลาดพร้าว รามอินทราพระราม 3ผมบอกเลยว่าคุณผ่านได้สบายๆฟรึบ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 แต่ถ้าเป็นคันนี้ของผมอาจจะปึ้งปั้งนิดนึงนะครับอ้าวถัดมาฮะสิ่งหนึ่งที่หลายคนเองมีการ mention ถึงในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ มักจะบอกว่าเจ้า ADV 350 กว้างและใช้งานในเมืองยากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตวัดออกมาเป็นค่าตัวเลขนะครับ นี่เรามีตลับเมตร นะครับ มันอาจจะไม่ตรงตามสเปคหรอก แต่ผมวัดตามหน้างานจริงๆอะว่าแต่ละคันมันกว้างยังไงนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ในส่วนของความกว้างของ Forza 350 ที่ผมไม่วัดกระจกมองข้างที่มันกว้างสุดเนี่ยเพราะว่ากระจกมองข้างพับได้ แต่ Handle Bar พับไม่ได้นะครับอ้าวนะครับ เราจะเห็นว่ากว้างสุดของทางเจ้า Forza อยู่ที่ 75 เซนติเมตรนะครับ 75 เซนนะครับ แต่ความกว้างของ ADV 350 ที่หลายคนบอกว่าเอ้ยมันใช้งานยากนะ ผมต้องบอกก่อน ขออนุญาตพลาดเลยนะครับของ ADV 350 ความกว้างที่กว้างที่สุดอยู่ 92 เซนนะครับ 92 เซนนะครับ 92 เซนคือต้องใช้คำว่าอะไรดี เท่านี้นะ handle bar อยู่เท่านี้ ผมถามว่า เฮ้ย บางคนบอกกว้างไปเปล่า แต่คุณอย่าลืมครับว่าผู้ชายเคร่งขรึมที่อยู่ตรงนี้ เขาคือสาย adventure นะครับคำว่า adventure ของเขาเอง สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกก็คือเรื่องของความที่เราต้องการควบคุม เราต้องบิดแฮนด์เราต้องเลี้ยวอะไรก็ตามแต่ในพื้นที่ที่เราต้องการที่จะเลี้ยว และต้องการที่จะลุย การ control จาก handlebar ที่มีลักษณะแคบกว่า จะทำให้เราออกแรงหรือส่งแรงไปได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้น handlebar ที่กว้างขึ้นและสูงขึ้น friendly กับผู้ชายที่อยากจะลุยมากขึ้น มันทำให้เรา control ได้ง่ายกว่านะครับ สิ่งที่ดูเหมือนและแตกต่างครับ หลายคนบอกว่าเออท่านั่งก็เหมือนกัน เราต่างกันแค่ชุด fairing เท่านั้นแหละ จริง ๆ ต้องบอกนะครับว่าแม้แต่ท่านั่งก็แตกต่างกัน ผมจะนั่งให้ดูก่อนนะครับกับผู้ชายส่วนสูง 173 เซนตรงนี้ปุ๊บน้ำหนักไม่ต้องพูดถึงเอาแค่สูงก็พอนะครับนั่งอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมเราจะสังเกตว่าในแง่ของการวางมือนะครับจะกว้างกว่าหัวไหล่พอสมควรถามว่ากว้างกว่าแล้วดียังไงลองนึกภาพครับเราสามารถจะหักแฮนด์เลี้ยวได้ง่าย นี่เห็นไหม มันจะง่ายกว่าใช้แรงน้อยกว่านะครับในการที่จะโยกในส่วนของตัวแฮนด์ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขยับไปนั่งทางด้านของ Forza ดูบ้างนะครับอันนี้ท่านั่งก็ค่อนข้างที่จะ relax กว่านะครับคือผ่อนคลายมากกว่าแต่ในส่วนของ Forza มานั่ง Forza กันซะหน่อยนะครับ Forza เนี่ยเราจะสังเกตครับว่าตำแหน่งท่านั่ง นะครับก็จะมีความแตกต่างกัน เห็นไหม มือเนี่ย ต้องใช้คำว่ามันเตี้ยกว่านะครับลักษณะของการที่มันนั่งเนี่ยมันเตี้ยกว่า คือต้องบอกครับว่า character ของตัว Forza เองเป็นลักษณะทางเรียบที่แท้จริงนะครับแล้วก็ลักษณะหน้าเนี่ยถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยมันจะจิกๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น character ในส่วนของภาพลักษณ์ที่เราเห็นมันจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นนะครับว่าในแง่ของท่านั่งเองเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็จะดูนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ ADV350 มันจะอยู่อย่างนี้แล้วก็กางออกมาอย่างนี้ มันจะแตกต่างกันอยู่นะครับ นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกันในเรื่องของ riding position นะเพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์แต่ละประเภทก็มีการใช้งานที่มันแตกต่างกันอยู่เพียงแต่ในความเป็น SUV bike ของ ADV350 คือสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับว่าจะเรียบ หรือจะลุยคันนี้ตอบโจทย์ SUV บอกแล้วนะครับ Sport Utility Vehicle ไปได้ใน way ที่คุณอยากไป อาจจะไม่ได้สุดถึงขนาดว่า โอ้โห จะลงไปจมโคลนอะไรแบบนั้น แต่หลายครั้งที่เราต้องเดินทาง บางครั้ง GPS ก็ดี หรือเพื่อนเราก็ดี มักจะพาไปในทางที่โอ้ แต่คันนี้ไม่มีโฮคันนี้ไปไหนก็ไปฮะ ลุยไปได้เลย โดยพื้นฐานนะครับ สิ่งที่ได้มาจากยางในเบื้องต้น ก็ต้องยอมรับว่า character ของตัวยางที่ให้มา Metzeler ตัวนี้ มีความชัดเจนในแง่ของยางที่พร้อมจะตะกุยและตะลุยได้อย่างแน่นอน ในระดับที่เหมาะสมนะ ผมย้ำก่อนนะ ต้องใช้รถให้ถูกประเภทนะครับอ่ะถัดมาอย่างนึงครับ ก็คือเรื่องของระยะสูงใต้ท้อง สิ่งหนึ่งที่หลายคนกังวลทุกครั้งเวลาที่คุณจะขยับไซส์ของมอเตอร์ไซค์ที่คุณขี่ สมมติคุณขี่ 160 อยู่ คุณจะขยับขึ้นมา 350 แต่ว่าคุณจะมาสายทางเรียบก็ดี หรือคุณจะมาสายลุยๆ ออกแนว SUV แบบนี้ก็ดี คุณต้องยอมรับครับว่าส่วนสูง และหลายครั้งที่ฝ่าเท้าของเราเนี่ยนะฮะไม่ถึงพื้นส่งผลต่อความมั่นใจ ซึ่งหลายคน ไม่ยอมหย่อนก้นนะครับพื้นฐานก็คือหย่อนข้างนึงเพื่อให้มันถึงนะเพื่อประคองรถไว้ อย่างในส่วนของเจ้าตัว Forza เองนะครับผมต้องบอกก่อน Forza เองเนี่ยมีระยะ clearance ใต้ท้องนะครับอยู่ที่ 14.7 เซนติเมตรอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ 14.7 นะครับ คือในแง่ของการเดินทางในกรุงเทพผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา แต่เวลาที่อาจจะต้องลุยหรืออะไรก็ตามแต่ในกรณีที่คุณเอารถไปใช้อีกรูปแบบหนึ่งโอเค อาจจะติด หรือเจอเนินหลังเต่าที่มีความชันในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะแขวน ซึ่งคันนี้ผมไปโหลดมาอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายเนินก็อาจจะต้องทะแยงทะแยงนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามองไปที่พระเอกของเราวันนี้ ADV 350 ครับ ต้องใช้คำว่า ground clearance ของเขาหรือว่าระยะสูง ในแง่ของความเป็น adventure ครับ ใต้ท้องของเขาสูงอยู่ที่ 15.5 เซนติเมตรนะครับ 15.5 เซนติเมตร 15.5 เซนติเมตรถามว่าสูงกว่าเจ้า Forza Standard เท่าไหร่นะครับ ก็จะสูงกว่า Forza Standard อยู่ที่ 8 มิลลิเมตรด้วยกัน แต่ 8 มิลลิเมตรผมบอกก่อนว่าเพียงพอแล้วนะ เพราะหลายครั้งเราเฉือนเนินเราเฉือนหัวเนินบางๆ ชิวชิวชิวคันนี้ไม่ติดนะฮะ หลังจากทดลองขี่มาสักพัก คันนี้ไม่มีติดเนินอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ในแง่ของการใช้งานในเมืองกับถนนที่ unpredictable ในกรุงเทพไปเถอะครับ ADV 350 ไปได้อย่างแน่นอน ถัดมาครับคือเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของ feeling เองนะครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเจ้า ADV 350 เป็นรถที่โยกง่ายมากนะครับ เวลาที่โยกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งในการยืนหรือว่าย่อตัวขึ้น เพราะว่าไม่อยากกระแทกมากไปกับถนน ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าโช้คข้างหน้าที่เป็น upside down นะครับ ระยะ travel 12.5 เซนติเมตรกับด้านหลัง travel 13 เซนติเมตรรวมไปถึง handlebar ที่ยกขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย คุณยังยืนอีกเพื่อที่จะอาจจะเจอถนนที่มันอาจจะแบบเกินจะพรรณนาจริงๆเนี่ย มันยืนง่าย เพราะว่าลักษณะของ handlebar เห็นไหมครับ เราก็ยืนตรงนี้ แล้วก็ขี่ไปเลี้ยงแฮนด์ไปปึ๊บเลี้ยงคันเร่งไปแป๊ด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 ไปว่ากันไป ซึ่งการ control แบบนี้มันทำให้เราขี่ได้อย่างง่ายดายครับ ในพื้นที่ถนนที่เป็นแบบกรุงเทพนี่แหละ หรือว่าจะออกไปต่างจังหวัดแล้วเจอถนนที่ไม่เป็นใจนั่นแหละ สิ่งสำคัญที่สุดครับ คือเรื่องของการควบคุม โดยส่วนตัวหลังจากผมทดลองขี่มาทั้ง 2 คันเนาะนะครับ คันนู้นผมใช้เป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ใช้คันนี้เป็นหลัก ต้องบอกว่า character ทั้ง 2 คันเป็นพี่น้องที่แตกต่างกันโดยลักษณะนิสัยโดยสิ้นเชิง ด้านนู้นทางเรียบครับ ในแง่ของโค้งที่ไม่ชันมากเวลา slalom ในเมือง ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ทางเรียบต้องบอกว่าหาตัวกินลำบากเลยนะครับ คันนั้นเขาได้รับฉายาว่าองค์ชายวิภาวดีนะฮะ ส่วนคันนี้ผมต้องบอกว่าในแง่ของความนิ่มนวลและซับแรงสั่นสะเทือนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นจากถนนที่เราเองเนี่ยต้องใช้มันทุกวัน ADV 350 ทำได้นะครับ คันนี้ออกแนวต้องใช้คำว่านุ่มนวล แต่คันนี้ออกแนวนุ่มเหน็บนะครับ หลายคนเนี่ยกังวลนะครับว่า พอเป็น upside down แล้วจะแข็งโป๊กปากไหม ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องของความนุ่มหนึบที่ได้มาแทนนั่นเองนะครับหลักๆเองเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้รวมไปถึงแน่นอนครับ ทั้ง 2 อย่างเหมือนกันนั่นคือคาลิเปอร์หน้า 2 pot หลัง 1 pot ระบบ Honda Selectable Torque Control เองนะครับทั้งคู่มีเหมือนกันแต่ต่างกันที่ Forza มีแค่เปิดและปิด ส่วน ADV 350 ที่อยู่บนหน้าปัดตรงนี้นะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันคือมันเลือกระดับได้ ระดับ 1 หรือระดับ 2 นะครับถ้าคุณเป็นคนมีทักษะมี skill เลย อยากจะเปิดแล้วมันให้มันสไลด์บ้างอะไรบ้าง ปิดไปเลย แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะ ครึ่งครึ่งนิดนึง ขอเลเวลหนึ่งไม่ต้องช่วยฉันเต็มร้อยก็เปิดระดับหนึ่งหรือถ้าฝนตกถนนรถจริงๆนะครับคุณอยากจะเปิดเป็นเลเวล2อันนี้ไม่ว่ากันเลือกได้นะครับถัดไปก็คือมาตรวัดของทาง ADV 350 เองเนี่ยนะฮะเป็นการรวบรวมมาตรวัดทั้งหมด ที่เห็นอยู่ใน Forza เนี่ยมาใส่ไว้ในนี้ แต่มีการบอกในแง่ของระยะทางที่ต้องทำการ service ในรอบถัดไปด้วยบนหน้าปัดนี้ และในส่วนของตัวชุดจอยสติ๊กในการ control หน้าปัดเอง ดูเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นเยอะนะฮะ อันนี้จะให้ดูตรงนี้นี่ นะครับ เราสามารถสั่งงานในส่วนของจอยสติ๊กครับ ไม่ว่าจะเป็น ขวาซ้ายเลือกเอา แล้วก็เลือกเอาบรรทัดว่าจะเอาอันไหนนะครับ มีบอกไฟในแบตเตอรี่ บอกอุณหภูมิณตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ว่า 31 องศานะครับ บอกในส่วนของภาพรวมเวลา อัตราการบริโภคณปัจจุบันนะครับ ก่อนหน้านี้ขี่มาจอดเนี่ยก็อยู่ที่ 27.7 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ที่หน้าปัด นะครับ บอก trip A trip B แล้วก็ total ทั้งหมดว่าคันนี้วิ่งแล้วกี่โลนะครับ แล้วก็รวมไปถึงน้ำมันที่อยู่ในถังวิ่งได้กี่กิโลเมตร ซึ่งถ้าคุณเป็นคนขี่แบบเรื่อยๆ เปื่อยๆ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องปรูดปราดมาก สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือขึ้นที่หน้าบัตรตรงนี้ 362 กิโลเมตร น้ำมัน 1 ถังนะ ซึ่ง 1 ถังมีความจุ 11.7 ลิตรนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ นะ แล้วก็มากไปกว่านั้นที่ผมชื่นชอบอีกก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ หลักๆในส่วนของทั้ง 2 คันแน่นอนครับ มีระบบที่เรียกว่า Honda Selectable Torque Control อยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนครับการบอกเพื่อนร่วมทางของเราว่าคันของเราที่เรากำลังขี่อยู่ เทพบุตรผู้บึกบึนคันนี้กำลังเบรกอย่างฉุกเฉิน นั่นคือระบบที่เรียกว่า ESS หรือว่า Emergency Stop Signal นะครับ ทุกครั้งที่คุณกำเบรกปั้ง ไฟเบรกหลังปุ๊บจะมาเลยครับปั๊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 บเพื่อเป็นการบอกว่า คันข้างหลังจ๋า พี่เบรกอยู่นะ ตอนนี้พี่กำลังกำเบรกอยู่เลยนะครับ เป็นการส่งสัญญาณบอก เพราะว่านี่คือเรื่องของความปลอดภัยครับ การที่คุณขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว และมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยยังมีระบบที่เอื้ออำนวยให้คุณนั้นปลอดภัยทุกการเดินทาง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องที่ต้องมีในมอเตอร์ไซค์ในยุคปัจจุบันด้วย ยังไงฝากไว้ละกันสำหรับในเรื่องของราคาครับ ต้องบอกว่าในส่วนของ ADV คันที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่น Standard นะเนาะ ในส่วนของ ADV เองราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 181,900 บาท แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น Road Sync นะครับก็คือขึ้นไปอีกนิดนึง Road Sync เองเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์บนหน้าจอเชื่อมต่อเนี่ยจะเห็นอยู่บนนี้เลยนะครับว่ามีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นมีใครโทรมาหรืออะไรก็ตามแต่อยู่ที่ 183,900 บาทนะครับมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับหลักๆประมาณนี้ ชื่นชอบถ้าหากว่าคุณเป็นคนเน้นทางเรียบนะฮะก็ไม่ว่ากัน Forza 350 หรือถ้าคุณเป็นคนสมบุกสมบันหน่อยชอบลุย หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยระมัดระวังในการขับขี่ เจอฝาท่อฉันก็รูด เจอเนินฉันก็ลอยไป หรือว่าเจอหลุมฉันก็ฟู่ไป อันเนี้ยต้องบอกเลยว่า ADV 350 จะตอบโจทย์คนอย่างคุณอย่างมากนะครับ เพราะผมเองก็เป็นคนแบบนั้นแหละ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ชอบลุยเนาะ จะให้มานั่งซิกแซกตลอดแล้วก็ปวดหัว และที่สำคัญที่สุดคือเวลาที่ใครบอกว่าคันนี้ขี่ยาก หรืออะไรก็ตามแต่ขอให้ลองดูก่อนครับ หารถลองดูก่อน แล้วคุณจะเชื่อได้เลยว่าการพลิกอย่างง่าย และทำได้อย่างไวเนี่ยมันทำให้เราไปได้ในทุกที่ที่เราอยากไป นี่คือ ADV 350 วันนี้ต้องขอบคุณThaiHonda เป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าแน่นอนครับ เป็นเรื่องราวของการเดินทางโดย ADV 350 คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในเมืองหลักๆที่จะไปรูดกันเนี่ยไปดูความนุ่มนวลของโช้คและการเก็บแรงสั่นสะเทือนทั้งหมดที่เกิดจากถนน ไม่ว่าจะเป็นรามอินทรา ลาดพร้าว พระราม 3 เจอเราแน่นอน ส่วนแน่นอนครับในลักษณะของการ Adventure ยังไงติดตามแล้วกันว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหน แต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ